สวัสดีค่ะ สำนักงานเกษตรอำเภอนครชัยศรียินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กลุ่มแปลงใหญ่ส้มโอตำบลดอนแฝกอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเรามาดูกันนะคะว่าการดำเนินงานในรูปของแปลงใหญ่ของกลุ่มส้มโอดอนแฝกเราจะมีการดำเนินการอย่างไรบ้าง เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ผมนายมงคลวิทย์ธนัทแก่นจันทร์ กลุ่มส้มโอเพื่อการส่งออกไอ้นี้เพิ่งจะ3 ปีนะถ้าตั้งกลุ่มมาก่อนตั้งแต่ปี 40 นั้นทำมากลุ่มเก่าอะนะ แล้วก็ทำส้มโอมาเนี่ยประมาณสัก20 กว่าปีแล้ว 40 นะ 64 นี่ก็ประมาณ24 ปีใช่ป่ะ ก็มีการรวบกลุ่ม มีสมาชิกอยู่รอบแรกก็ประมาณ40 กว่าคน แล้วมารอบนี้ก็เหลืออยู่37 คนคือแปลงใหญ่เนี่ยนะ เขามีกฎเกณฑ์ทางราชการนะให้ต้องมีอย่างน้อย300 ไร่ขึ้น ถึงจะจดทะเบียนได้ แล้วกลุ่มส้มโอแปลงใหญ่เนี่ยก็มีจังหวัดนครปฐมก็มีอยู่กลุ่มเดียว ที่ตำบลดอนแฝกหมู่ 2เนี่ย อำเภอนครชัยศรี จุดเด่นก็คือรสชาติ แล้วก็ ของคือให้มาตรฐานของกลุ่มของผมเนี่ย ต่อไปในทางแนวเดียวกัน คือ ขึ้นน้ำพร้อมกันอะไรเงี้ย แล้วก็ รสชาติต้องมาก่อนเลยถ้าไม่แก่ก็จะไม่ตัดออกมาขาย ผลผลิตก็จะเพิ่มขึ้นนะจากปีที่แล้ว ปีที่แล้วก็ได้ประมาณ 150,000 ถึง 200,000 ลูก ปีนี้ก็ว่าจะเพิ่มมากกว่า ของกลุ่มนะรวมทั้งกลุ่มด้วย ว่าช่วงดอกบานเนี่ยต้องฉีดยา ช่วงดอกบานใช้ฉีดประมาณ3 วันวันที่ 4ฉีดอาทิตย์ละ2 ครั้งอ่ะ ก็มียาพิษไว ไรแดง ใช้แล้วก็ยาเชื้อรา ฮอร์โมน พวกแคลเซียมบอรอนอะไรเนี่ย ช่วยด้วยแล้วก็ยาข้าวเหนียว กรมส่งเสริมเข้ามาช่วยกันส่งเสริมการเกษตรเข้ามาส่งเสริมเนี่ยก็มีการ ให้ความรู้เกี่ยวในด้านโรคเรื่องแมลงมีการอบรม ว่าเราจะต้องการอบรมเกี่ยวกับเรื่องอะไรโรคพืชเกี่ยวกับดิน แล้วก็มีปัญหาอะไรก็ รวมๆกันแล้วก็ถามเขาไปเสนอเขาไปขอเขาก็มาจัดอบรมให้ที่ศูนย์เนี่ย เพื่อให้ได้ความรู้
จัดตั้งกลุ่มแปลงใหญ่ส้มโอนั้น สมาชิกของกลุ่มประสบปัญหาในเรื่องของการขายผลผลิตไม่ได้ราคา ราคาของผลผลิตตกต่ำ จึงทำให้สมาชิกหันมารวมตัวกันตั้งกลุ่มขึ้น เพื่อให้มีอำนาจในการต่อรองราคาที่จะขายผลผลิตของสมาชิก ทำให้ราคาของผลผลิตส้มโอดีขึ้น และยังทำให้กลุ่มมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น สำนักงานเกษตรอำเภอนครชัยศรีมีนโยบายแปลงใหญ่คือ เราจะเข้าไปแนะนำการบริหารการจัดการกลุ่มให้มีประสิทธิภาพ และมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ตามนโยบายของแปลงใหญ่ทั้ง 5 ด้านคือ 1. การลดต้นทุน ทางกลุ่มและสมาชิกกลุ่ม มีการใช้สารชีวภัณฑ์ เช่น สารไตรโคเดอร์มา ในการป้องกันรากเน่าโคนเน่าในส้มโอ มีการใช้ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก เพื่อลดต้นทุนในเรื่องของการใช้สารเคมี 2. การเพิ่มผลผลิต กลุ่มผลิตได้ปีละประมาณ 15% 3. การปรับปรุงคุณภาพ กลุ่มและสมาชิกกลุ่มมีการปรับปรุงคุณภาพของผลผลิตให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด และมีมาตรฐานในการรับรองผลผลิต 4. การตลาด การบรรจุหีบห่อหรือบรรจุภัณฑ์ของกลุ่ม มีความสวยงาม โดดเด่น สะดุดตาลูกค้า และยังเป็นที่จดจำง่ายของลูกค้า